بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ครับวันนี้เราก็มาอ่านให้ฟังกันต่อนะครับจากตำรา الدروس اليومية من السنن والأحكام الشرعية บทเรียนประจำวันจากสุนนะแบบฉบับต่างๆและกฎเกณฑ์ศาสนา วันนี้นะครับเรามาอ่านตอนที่3ว่าด้วยเรื่อง ฟัฎลุตะลีมินนาซิวะดะวะตุฮุมอิลัลค็อยริ ความประเสริฐของการสอนผู้คน และเชิญชวนพวกเขาสู่ความดีงาม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสเอาไว้นะครับว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ฮุวัลลซีบะอะซะฟิลอุมมียีนรอซูลัมมินฮุมยัตลูอะลัยฮิมอายาติฮิ يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة ซูเราะห์อัลจุมอะห์อายะที่2ซึ่งมีความว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้ทรงแต่งตั้งรอซูลหนึ่งท่านจากบรรดาผู้ที่อ่านไม่ออกเขียนไม่เป็นในหมู่ของพวกเขา ยัตลูอะลัยฮิมอายาติฮิมาสาธยายโองการต่างๆของพระองค์ให้กับพวกเขา วะยุซักกีฮิมขัดเกลาพวกเขา วะยุอัลลิมุฮุมุลกิตาบวัลฮิกมะห์ และก็สอนพวกเขาถึงอัลกุรอานและก็อัสซุนนะห์ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ทรงตรัสอีกนะครับว่า กุนตุมค็อยรอุมมะตินอุคริญัตลินนาสตะมูรูนบิลมะรูฟิวะตันเฮานะอะนิลมุนกัร พวกเจ้าทั้งหลายคือประชาชาติที่ดีที่สุด ที่ถูกนำออกมาเป็นแบบอย่าง ให้กับมนุษยชาติ พวกท่านทั้งหลายมาเรียกร้องผู้คนสู่ความดีงามและห้ามปรามจากความชั่วร้าย ซูเราะห์อาลีอิมรอนอายะที่110 عن أبي مسعود عقبة بن عامر الأنصاري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم จากอบีมัสอูดอุกบะบินอามิรอัลอันซอรีได้กล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มันดัลละอะลาค็อยรินฟะละฮูมิสลุอัจริฟาอิลิฮิอัครญะฮุมุสลิม ใครก็ตามที่แนะนำสู่ความดีงามสำหรับเขาแล้วจะได้รับผลบุญเหมือนกับคนที่ปฏิบัติตามเขา บันทึกโดยมุสลิม عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا ใครที่เชิญชวนผู้คนสู่ฮุดาทางนำ สำหรับเขาจะได้รับผลบุญเหมือนกับ ผลบุญต่างๆของผู้ที่ปฏิบัติตามเขา และยังกุสุซาลิกะมินอุจูริฮิมชัยอา โดยที่ผลบุญของคนเหล่านั้น จะไม่ลดหย่อนเลยแม้แต่นิดเดียว วะมันดะอาอิลาฎอลาละตินกานะอะลัยฮิมินัลอิสมิ และใครก็ตามที่เชิญชวนผู้คนสู่ความหลงผิด สำหรับเขาก็จะรับความผิดบาปเหมือนกับความผิดบาปทั้งหลายของผู้ที่ปฏิบัติตามเขา และยังกุซุ ซาลิกะมินอาซามิฮิมชัยอา โดยที่ความผิดบาปของคนเหล่านั้นจะไม่ลดหย่อนเลยแม้แต่นิดเดียว อัครจะฮูมุสลิม วะอันอบีอุมามะตันบาฮิลี รฎิยัลลอฮุอันฮุกอละกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จากอบีอุมามะอันบาฮิลีรฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮุวะอะฮลัสสมาวาติวัลอัรฎิ ฮัตตันนัมละติฟีฮุจริฮา ลายุศ็อลลูนะอะลามุอัลลิมินนาซิลค็อยรอ อัครจะฮู อัตติรมิซีวะกอละฮะซันุนศอฮีฮ์ แท้จริงแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและบรรดามาลาอิกะฮ์ทั้งหลายของพระองค์และบรรดาชาวฟ้าทั้งหลายและผืนแผ่นดินแม้กระทั่งมดที่อยู่ในรังของมัน ต่างก็จะขอศอลาวาต ให้กับบรรดาผู้ที่สอนความดีให้กับผู้คน วะมะนายุศ็อลลูนะอะลัยฮิและอะไรคือความหมายของคำว่าต่างก็จะศอลาวาตให้กับเขา ไอหมายความว่ายะดะอูนะวะยัสตัฆฟิรูนะละฮูขอดุอาให้กับเขา และขออภัยโทษให้กับเขา อัชชรหุอธิบาย ตะลีมุนนาซิอุมูรดีนิฮิมวะดะวะตุฮุมอิลัลค็อยริ การสอนผู้คนให้รู้เรื่องศาสนา และเชิญชวนผู้เขาสู่ความดีนั้น ฮุวะอามัลุนอัมบิยาอิลลซีนะอัรซะละฮุมุลลอฮุลิอัจลิ มันคือการงานของบรรดานบีทั้งหลายซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งพวกเขามาเพื่องานนี้ ฟะฮิยะอะซอมุวะซีฟะติน และมันคืองานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด วะคตารัลลอฮุละฮาอัฟฎอลคัลกิฮี ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เลือกให้สิ่งถูกสร้างที่ประเสริฐที่สุดได้ทำงานนี้นั่นก็คือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะมันวัฟฟะกะฮุลลอฮุลิสซีริอะลาตอรีกิฮิม และใครก็ตามที่อัลลอฮ์ได้มอบให้เขาได้เดินอยู่บน แนวทางเดียวกับบรรดานบีทั้งหลาย ฟีตะลีมินนาซิดีนะฮุม วะอิรชาดะฮุมอิลัลค็อยริ ในการที่มาสอนผู้คนในเรื่องศาสนา การชี้นำพวกเขาไปสู่ความดีฟะกัดนาละค็อยรอนกะซีรอแน่นอนว่าเขาได้รับความดีอันมากมายลิมายะฮซุลุบิซะบะบินัชริลอิลมิวัลอัมริบิลมะรูฟวันนะฮยอานิลมุนกัร อันเนื่องมาจากว่าเขาเป็นเหตุ ให้ความรู้นี้ได้แผ่กระจายออกไป และ ให้การสั่งใช้ในเรื่องความดีและห้ามปรามความชั่วนั้นได้เกิดขึ้น มินันค็อยริฟินอัรฎิและถูกนับว่าเป็นความดี ให้เกิดขึ้นบนหน้าพื้นแผ่นดินนี้ วะลิมาฟีฮิมินอิกามะติฮุจญะติลลาฮิอะลันนาส และในสิ่งดังกล่าวนั้นคือการดำรงไว้ซึ่งหลักฐานของอัลลอฮ์ให้ประจักษ์แก่มนุษยชาติ อันฟะวาอิด ประโยชน์ต่างๆที่เราได้รับจาก บทเรียนนี้ ประโยชน์ที่1อินนะตะลีมันนาซิลค็อยรอมินอามัลินอัมบิยะ แท้จริงแล้ว การสอนความดีให้กับผู้คนนั้น เป็นการงานของบรรดานบี ประโยชน์ที่2ฟัฎลุตะลีมินนาซิ อุมูรดีนิฮิมไฮซุอินนะมันอัลละมะอิลมันเอาดะอาอิลาฮุดา ฟะละฮูมิสลุอุจูริลอามิลีนบิฮิ ความประเสริฐของการสอนผู้คนในเรื่องศาสนานั้น โดยที่แท้จริงแล้วคนที่สอนความรู้หนึ่ง ความรู้ใดหรือเชิญชวนผู้คนไปสู่ความดี สู่ทางนำใดก็ตามแต่เนี่ยเขาจะได้รับผลบุญของคนที่ปฏิบัติ ความดีนั้นด้วย ประโยชน์ที่3อาซูมาอัจรุมุอัลลิมินนาซิลค็อยรอ ไฮซุยุสนีอะลัยฮิลลาฮุตะอาลา ผลบุญของผู้ที่สอนความดีให้กับผู้คนเนี่ย มันจะยิ่งใหญ่มากโดยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ยกย่องเขา วะยัสตัฆฟิรุละฮูอะฮลุสสมาวาติวัลอัรฎี และบรรดาชาวฟ้าทั้งหลายและผู้ที่อยู่ในหน้าผืนแผ่นดินนี้ก็จะขออภัยโทษให้กับเขา ลิมายะฮซุลุฟินอัรฎีมินัลค็อยริมินนัชริลอิลมีเพราะเขาเป็นสาเหตุทำให้โลกใบนี้ได้เกิดความดีงามจากการเผยแผ่ความรู้ ประโยชน์ที่4ฟัฎลุดดะวะติอิลัลลอฮิวัลอัมริบิลมะรูฟวันนะฮยอานิลมุนกัร ความประเสริฐของการเรียกร้องเชิญชวนผู้คนไปสู่อัลลอฮ์ และการสั่งใช้ให้ทำความดีและห้ามปรามจากความชั่ว วะบิลลาฮิตตอฟีก วัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์